สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนกันของหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบเนื้อหาและรายละเอียด ใน หน่วยการเรียนรู้ที่1ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็ หนังสือเล่มนี้นะคะที่ใช้ทบทวนนะคะ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ อักษรไทยนะคะอักษรไทยมี4ชนิดนะคะก็คือพยัญชนะสระวรรณยุกต์และเลขไทยนะคะ ทีนี้พยัญชนะเนี่ยเรามาดูกันว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว นะคะ พยัญชนะไทยเนี่ย ก็ได้แก่กอไก่นะคะถึงฮอนกฮูกพยัญชนะไทยเนี่ยมีทั้งหมด44ตัวนะคะ พยัญชนะไทยทั้งหมดนะคะจะแบ่งตามระดับพื้นเสียงเนี่ยก็ได้เป็น3หมู่ดังนี้นะคะ 1. อักษรกลางก็คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงระดับกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะต่อไปก็คืออักษรในหมู่ที่2ก็คืออักษรสูงจะมีทั้งหมด11ตัวนะคะต่อไปคือ อักษรในหมู่ที่3นะ ก็คืออักษรต่ำ ก็คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงระดับต่ำมีทั้งหมด24ตัวอันนี้นะคะก็เป็นพยัญชนะไทยนะคะพยัญชนะไทยจะแบ่งเป็น3กลุ่มหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองก็คือสระ สระในภาษาไทยเนี่ยนะคะจะมี21รูปแล้วก็มี32เสียงแล้วก็จะแบ่งตาม ลักษณะพื้นเสียงเนี่ยก็เป็นสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะคะ การใช้สระในภาษาไทยนะคะการใช้สระในภาษาไทยก็จะมี3ลักษณะก็คือ 1. สระที่คงรูปนะคะคือสระที่ไม่เปลี่ยนรูปเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะก็จะมีทั้งสระมีอาจจะมีตัวสะกดด้วยหรือไม่มีก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสระที่คงรูปเช่นบออัวบัว ก็จะมีสระอัวเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ก็คือ สระเปลี่ยนรูปก็คือสระที่เปลี่ยนรูปเป็นสระอื่นเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะพยัญชนะต้นและตัวสะกดก็มีอยู่4ตัวนะคะ ต่อไปสระลดรูปก็คือ สระที่ตัดบางตัวออกไปหรือ ลดรูปไปหมดเลยเช่นสระอัวสระโอสระเออนะคะสระอเป็นต้น อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของสระ ต่อไปก็เป็นเรื่องของวรรณยุกต์ นะคะ วรรณยุกต์ของเราก็จะมี5เสียงแล้วมี4รูปนะคะ รูปที่ ไม่มีก็คือเสียงสามัญนะคะมี4รูปก็คือรูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวาเสียงก็มีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเลขไทย นะคะ เลขไทยที่ เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยเราก็ใช้ ส่วนมากในภาษาไทยวิชาภาษาไทยพอเลขไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะแต่ทีนี้เลขตัวที่เราใช้กันเป็นหลักสากลเนี่ยเราเรียกว่าเลขอาราบิก เลขอาราบิกก็จะมีอยู่10ตัวก็คือตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนะคะต่อไป เลขไทย เลขไทยก็เหมือนกันนะคะก็จะมีอยู่10ตัวก็0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะมี10ตัวเหมือนกันนะคะเลขไทยที่เราใช้ก็1เขียนบอกจำนวน2เขียนบอกข้อนะเขียนบอกบ้านเลขที่เขียนบอกวันเดือนปีเป็นต้นนะคะอันนี้คือเรื่องของ อักษรไทยนะคะ ตอนนี้ อีกเล่มหนึ่งขอให้นักเรียนดูจากเล่มสีฟ้าเหมือนกันนะคะในเล่มแบบเรียนแล้วนักเรียนก็ดูในเรื่องของบทที่1นะหน่วยการเรียนรู้ที่1ก็คือเรื่อง กินดีมีสุขนะคะนักเรียนก็อ่านทบทวนนะคะในเรื่องของกินดีมีสุขมันก็จะมีสาระที่ให้เราจำแล้วเราก็จำแต่เนื้อหาที่สำคัญนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูก็จะมี งานให้นักเรียนทำนะคะแล้วนักเรียนก็ เลือกอ่านในหัวข้อที่นักเรียนจะตอบว่าข้อไหน นะคะจะมีคำตอบให้นักเรียนเลือก3คำตอบแต่นักเรียนต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควายข้อไหนถูกต้องก็ให้นักเรียนไปเขียนในสมุดแล้วนักเรียนก็เขียนว่าใบคำตอบข้อ1ตอบข้อ2ตอบข้อ3ตอบจนครบ10ข้อนะคะพอนักเรียนอ่านใน งานที่ครูส่งไปให้แล้วนักเรียนก็สามารถจะเลือกได้ว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องแล้วนักเรียนก็อย่างเช่น สมมุตินะคะว่าข้อกอไก่นะข้อ1เมื่อนักเรียนอ่านไปแล้วข้อกอไก่ถูกต้องนักเรียนก็เขียนในใบคำตอบว่าข้อ1ตอบข้อกอไก่เขียนตัวกอไก่ลงมาเพียงตัวเดียวข้อ2อาจจะเป็นคอควายที่เป็นข้อที่ตอบถูกต้องเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนก็เขียนคำว่าข้อ2ตอบคอควายนะคะแล้วนักเรียนก็ส่งงานให้ครูในทางไลน์ส่วนตัวที่ครูจะส่งไปเป็นตัวอย่างแล้วก็เขียนกำกับไปให้ดูนะคะขอให้นักเรียนส่งงานทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็มีงานเพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีค่ะ